คนแรกของเอเชียหนุ่มไทยคนนี้ขึ้นแท่นพรีเซนเตอร์เครื่องสำอางแบรนด์ดัง เป็นนักแสดงและนักร้องชาวไทยในสังกัดค่ายนาดาวมิวสิกและเป็นที่รู้จักในบทบาททิวเขาจากละครเรื่อง My Ambulance รักฉุดใจนายฉุกเฉิน และโอเอ๋วจากซีรีส์เรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอสำหรับพีพี กฤษฏ์ อำนวยเดชกร ซึ่งตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นลูกรักของแฟนคลับทั่วทั้งโลกเลยก็ว่าได้ ล่าสุดพีพีขึ้นแท่นเป็น New Eyes of Maybelline คนแรกของประเทศไทย และเป็นหนุ่มคนแรกของเอเชียกับผลิตภัณฑ์ Sky High Mascara บอกเลยว่างานนี้ปังจนฉุดไม่อยู่แล้วค่ะ และแน่นอนว่ามีแฟนคลับให้การตอบรับครั้งนี้เป็นอย่างดีเลยสำหรับพีพีเข้าสู่วงการบันเทิงด้วยการเป็นนักแสดงในสังกัดนาดาวบางกอก หลังจากนั้นก็เริ่มมีงานเดินแบบ ถ่ายแบบ ถ่ายโฆษณา และมีผลงานการแสดงทั้งมิวสิกวิดีโอประกอบเพลง หนังสั้นและซีรีส์ เช่นมิวสิกวิดีโอเพลง เอ็ม เอส เอ็น ของวง Helmet Head มิวสิกวิดีโอเพลง ฉันยืนอยู่ตรงนี้ของวง Link Room และมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักมากขึ้น จากการรับบทเป็นทิวเขาในละครเรื่อง My Ambulance รักฉุดใจนายฉุกเฉิน และมีผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ร่วมกับบิวกิ้นพุทธิพงษ์อัสสรัตนกุล ชื่อเรื่องแปลรักฉันด้วยใจเธอ I Told Sunsets About You